ใครเก่งใครเก่งใครเก่งใครดื้อมีใครดื้อมึงนั่นในเนี้ยใครดื้อยกมือขึ้นเร็ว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 
แบตใกล้จะหมดแล้วเนาะ
ไปแล้วไม่ออกใครดื้อใครดื้อไม่ได้ใครดื้อ
เซ็นเซอร์ไหม
เซนเซอร์ไหน
เซ็นเซอร์เนี่ย
ทำไมเหม็นจู
<laughs>
ไม่เป็นไรหรอก
พูดอยู่ในคลิป
ไม่เป็นไรคนอื่นเขาโพสหนักกว่านี้อีก
ฮะ
คนอื่นเขาโพสกันหนักกว่านี้อีก
เหรอไม่เป็นไรเนาะ
อืม
ใครมาเนี่ย
อืมต่อยต่อยมันก็ไปต่อยก็เฮ้ยเบาๆสิ
<laughs>
หนีแล้วหนีแล้วอืมอืมอืมโอ้โมโหแล้วเว้ยเว้ยโมโหแล้วเว้ยโอ้โมโหแล้วเว้ยโอ้นี่ต่อยกันไปโอ้ต่อยเลยเออ
เร็วๆแบตใกล้จะหมดแล้ว
อืมเร็ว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 ไหนวะไหนวะไหนวะเข้าห้องน้ำก่อนดิไอ้ไหนเจอไหมโอ๊ยเบาๆเจ็บอืมตัวก็ใหญ่เออเออเอาสิเอาสิเออเอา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 เออเอาเอาเอาเร็ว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 พ่อมาพ่อมาเร็วพ่อมาพ่อมาอยู่ไหนพ่อพ่ออยู่ไหนเห็นพ่อไหมเออพ่ออยู่ไหนเห็นไหมพ่ออยู่ไหนอ่ะเร็ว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 พ่ออยู่ไหนฮะไหนลูกไหนพ่ออยู่ไหมพ่ออยู่ไหมอยู่ไหมล่ะพ่ออ่ะฮะโอ้โหอยู่ไหมพ่อเอาไปดูเอาหมาไหมเรามีไหมล่ะพ่อไม่มีเออ
ไม่มีหรอกพ่ออะไม่มี
พ่อไม่อยู่
ฮะ
พอแล้วน้องเหนื่อยแล้ว